สวัสดีครับ ผมอัดจากปีวันสุราษฎร์ธานีนะครับ วันนี้เราก็มี ผลิตภัณฑ์ bass box แบรนด์ชั้นนำนะครับ มานำเสนอ เดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะครับ ว่าเป็นแบรนด์ของอะไรและก็มาชมสินค้าภายในกล่องกันนะครับ ครับและผลิตภัณฑ์ bass box ที่เรามานำเสนอในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ bass box ของแบรนด์ Performance นะครับ รหัส Excel-800 นะครับ ตัวนี้จะเป็น bass box ขนาด 8 นิ้วจากแบรนด์ Performance นะครับ อุปกรณ์ที่มีไม่ภายในกล่องนะครับ ก็จะมีชุดสายไฟนะครับ แล้วก็ขายึดพร้อมฟิวส์สำรองพร้อมน็อตมานะครับ แล้วก็จะมีตัวบูชเบสนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ ความยาวของมันจะอยู่ที่ 34 เซนนะครับ กว้าง 23 เซนแล้วก็สูง 7 เซนนะครับ เดี๋ยวเรามาชมตัวสินค้าแบบเต็มๆอีกครั้งกันนะครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับผลิตภัณฑ์ Subwoofer Bass Box แบรนด์ของเรานะครับ ถ้าเกิดสนใจก็สามารถติดต่อเราได้ที่ P1สุราษฎร์ธานีนะครับ โทร 0818694893 หรือสามารถเยี่ยมชมเว็บไซต์ของเราที่ www.carpromarket.com นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาก่อนครับ สวัสดีครับ